แล้วแหวนใส่แหวนอยู่ไหนโอ
<laughs> เอาวันนี้ใส่มา
้ ไม่ได้ใส่มา
ค่ะวันนี้ใส่มาค่ะ
อ๋อใส่มาโอ้
ใส่มาออกงานเลยขอใส่หยิบมาใส่นิดนึง
นี่แต่ว่าเล่า moment หน่อยขอแชร์ moment
ค่ะ
แฟนคุกเข่าปุ๊บลงไปนี่
ค่ะก็จะเป็นลมเลยตามภาพที่เห็นแล้วก็แบบว่าไม่มีชุดใหม่ด้วยค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าให้ได้แค่นี้คุกเข่าได้รอบเดียวเพราะว่าเมื่อยขาแล้วคือจริงๆทริปนั้นมีที่สวยๆเยอะมากเลยนะ
โอ้ เออ
<laughs> แต่ว่าไม่ขอไปขออันที่แบบยากๆแล้วแบบสภาพยมๆแล้วอะไร
เออ สภาพก็เละๆแล้ว
ใช่
หน้ามัน
หน้ามันๆแล้ววันนั้นไม่ได้แต่งหน้าด้วยเพราะต้องออกเช้า
โอ้
เอาจริงมันมีเซ็ตมาจริงหลังอะ
คือมีเซนว่าทริปนี้แต่ไม่คิดว่าจะเป็นบนเขาลูกนั้นเพราะว่าคุณแม่เขาก็ไม่ได้ไปคนก็ไปนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แสดงว่ามีชุดที่เตรียมไปแต่ไม่ได้ใช้
เราเอาขาวครีมไปทุกชุดเลย
โอ้ เฮ้ย
ตอนได้ก็คือเหมือนทุกอย่างมันเงียบไปหมดบรรยากาศอะไรเงี้ยค่ะแล้ว
เข้าใจคำว่าหูดับ
ใช่หูดับแล้วเหมือนจะเป็นลมเพราะว่ามันเหนื่อยแล้วข้างบนอากาศมันน้อยด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
เขาบอกเราว่าอะไร
เขาบอกเราจำไม่ได้
เอ้า
หนูจำไม่ได้ว่าพูดอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็คือเขาคุกเข่าก็คือมันน่าจะใช่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็จำไม่ได้เพราะเขาก็ตื่นเต้นพอกัน เราไม่พูดอะไรเลยเรายืนร้องไห้อย่างเดียวค่ะแล้วก็มีกรี๊ดกรี๊ดร้องไห้ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเหมือนไบโพล่าตอนนั้น
เออรู้ตัวอีกทีใส่แหวนแล้ว
รู้ตัวอีกทีเขาจับมือแล้วก็ยัดแหวนใส่ให้แล้ว